ครับ ต้องรีบไปบอกแล้ว
มาจากทางโคโนฮะนี่นะ เกิดอะไรขึ้นกันนะ
ฮาชิมะ ผมนำข้อความจากท่านผู้คาซาคุมาแจ้งคุณชิมะครับ
คาถาอัญเชิญสิ
ยังไงก็ต้องทำสินะ นางาโตะ
ฉันน่ะไม่เคยลืมความเจ็บปวดของยางงีโกะ และจะทำให้โลก ได้รู้ถึงความเจ็บปวด
คาถาอัญเชิญ
ขายเทพพิชิตฟ้า